สวยมาก ไข่มดแดงสดๆเลย
แดงหัวกบ
หัวกบ
จิ้มนะจะจิ้ม
หัว
เอาสีม่วง สีม่วงตรงนี้น่ะขาวอ่ะ ไม่กบจ้า ไข่มดจ้า ขาดเท่าไหร่ อันนี้สองร้อยค่ะแม่ อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้ห้าสิบจ้า ได้แล้วไข่มดกระกอง
อย่านี่หนูป่ะหนูนา หนูนานะคะทุกคนค่ะ
นี่จะโตรุ่นโลครับ
ตัวละโล
โลโลขึ้น
ตัวละสองร้อยสามสิบป่ะ
ตัวนี้เกือบโลตัวนี้
เออ หนูนาหนูนา มดแดง สวยมาก ไซส์สวย
เจ๊ของเก่า เจ๊น้องใหม่ในบ้านนะ
ของกินเยอะแยะมากมายตลาดนัดคลองถม ทุเรียนหมอนทอง
ถ่ายใกล้ๆครับผมจะได้เห็นหมด
สวยมากเลย ทุเรียนหมอนทอง ใหญ่มาก วันนี้สามร้อยสี่สิบเอง พอดีกิน กรอบนอกนุ่มใน ผักหวาน
ไหนที่รางเลย ที่ตะกราบน่ะ บ้าขยับใหญ่ได้
เห็ดบด จานละห้าสิบบาทเลยนะ
จานละห้าสิบเลยค่ะ
ไม้
เห็ดผักหวานเด้อค่ะเด้อสี่สิบห้าสิบค่ะ
ปลาย่าง
ปลาก็สวยสวยเด้อค่ะจานละร้อย เฮ็ดจานละห้า
งามขนาด ปลาอีหยังนี่ปลาสวายบ่
ป้อมปะตะต
ถุงละสี่สิบบาทหลายขนาดเลย นะจ๊ะ
มาขายมองนี่แล้ว
เห็ดผึ้ง
กินอย่าง
แมงดา
นี่อันนี้อีกแล้วแนวเก่าอีกว่ะ
ปลา
บ่แนวกินนะแม่
อาหารป่าได้ทุกคนเลย ตามฤดูกาล ที่ตลาดนัดคลองถมอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะคะ
อาหารป่า
โอ้เห็ดเพาะบ่เนี่ย
มันคืองามจ้ะ
เนาะ
โลละสองร้อยห้าสิบจ้ะ
สองร้อยห้าสิบจ้ะเฮ็ดบ้านเขาเด้
เห็ดเพาะสวนเออ
มีฮอดเฮ็ดเพาะบานนี้
<laughs> มีทุกอย่างเนาะ
แม่นเฮ็ดเครื่องขมเฮ็ดหยังมีเบิด
จักจั่นก็มี
ของป่าทั้งนั้น ถุงละร้อยจ้าปลา
ไข่มดแดงสวยขนาด
ค่ะสวยค่ะเพิ่งมา ถามเลยเด้อจ้า
ไข่ไข่หมูแดงไข่ของ
แม่น
อ่าไข่ลูกกันเตา
เห็ด
เฮ็ดถุงละเท่าไหร่
เห็ดเห็ดเพาะ
อันนี้สองร้อยแต่อันนี้ร้อยหนึ่ง
สวยเนาะ
เป็นไปแกงแบบ
เออ
กาล ตามฤดูกาล อะไร
อืมอันนี้ก็อือ
อืม
มีคนอึ้ง
ก็มีปลาก็มี
อืม อืมอึ่งนะคะ อึ่งอ่างอึ่งอ่าง ตัวอย่างนี้ไก่
นกเป็ดจ้ะ
นกเป็ดอ้านกเป็ดก็มีบ่เคยเห็นจักเทื่อ นกเป็ด
ยังละร้อย บางอย่างก็จะกับ
ไข่ผำก็มี ครบจบในที่เดียวเลย เห็ดเพาะก็มี
กินได้เด้อ กินได้กินได้
อยู่นี่อยู่นี่
ป่า
บัญชีบัญชีออมสิน
ลงสระไหมบัดนี้ กิโลละยี่สี่สิบบาท
ครับผม โลละสามห้าโลละสามห้า
สาห้าบ่
นั่น นี่นี่โลสามห้า
คือถือ คือถือแท้ ป้าดกิโลละสาห้าทุกคน
ป่านี่ยังหนึ่งตัวเด้อ ใครจะมาประมูลครับผมทุกอย่างต้องมีการประมูลเกิดขึ้นเนาะ
ว้า ใหญ่มากเลย
ไม่ว่าจะสร้างเขื่อนสร้างบ้าน
เย้
ขายปลาเราก็ต้องมีการประมูลเหมือนกัน
โลละยี่สิบห้านะคะ
ครับผม อันนี้สี่โลร้อยสองโลห้าสิบบาทครับผมอันนี้โลละสี่สิบบาทปลาครัวแล้วนะ
มีฮอนดำพึ่ง พึ่งบ่เนี่ย ทางมีม อืม